ความร่วมมือด้านการแพทย์และสาธารณสุขกับการพัฒนาห่วงโซ่อุตสาหกรรม เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญ เพื่อบรรลุความร่วมมือด้านการดูแลสุขภาพ และสร้างเครือข่ายกับประเทศพันธมิตรตามนโยบายมุ่งใต้ใหม่ ผ่านซอฟต์พาวเวอร์ทางการแพทย์ ในปี 2018 กระทรวงสาธารณสุข และสวัสดิการได้ริเริ่มนโยบาย 1 ประเทศ 1 ศูนย์รวม จากนั้นในปี 2022 ได้มีการยกระดับขึ้นมาเป็น 1 ประเทศหลากศูนย์รวม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียน ตอบรับนโยบายการส่งเสริมความร่วมมือด้านการแพทย์แบบอัจฉริยะระหว่างไต้หวัน และประเทศไทย ตามยุทธศาสตร์ การพัฒนาด้านการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศไทย โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียนเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ที่เก่าแก่ที่สุดในภาคกลางของไต้หวัน โดยมีโรงพยาบาลในเครือทั้งหมด 9 แห่งด้วยกัน เรามีความมุ่งมั่นในการพัฒนายาที่ชาญฉลาดและแม่นยำเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน เริ่มตั้งแต่ปี 2010 โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียนได้สร้างความร่วมมือทางการแพทย์กับโรงพยาบาลต่างๆในประเทศไทย โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียนได้สนับสนุนความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมการแพทย์กับประเทศไทย ผ่านทางกิจกรรมทั้งแบบ inbound และ outbound ตั้งแต่ปี 2010 โรงพยาบาลจางฮวาคริสเตียนได้ต้อนรับบุคลากรทางการแพทย์จากประเทศไทย และประเทศพันธมิตรตามนโยบายมุ่งใต้ใหม่ ที่ได้มาฝึกอบรมทางการแพทย์ทั้งระยะยาว และระยะสั้นที่ไต้หวันเพื่อการพัฒนาความรู้และทักษะทางวิชาชีพ เพื่อมอบบริการทางการแพทย์ที่คุณภาพดียิ่งขึ้นแก่ผู้ป่วย ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียนได้มีการจัดทำคอร์สออนไลน์หลากหลายหลักสูตร เพื่อช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่สามารถเดินทางมาไต้หวันได้ สามารถเรียนรู้ผ่านทางออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียนยังได้จัดทัวร์ศึกษาดูงานให้เหล่าผู้บริหารองค์กรของประเทศไทย เข้าร่วมนิทรรศการทางการแพทย์ระดับนานาชาติ รวมถึงการเยี่ยมชมโรงงานผู้ผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเรียนรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมการแพทย์แม่นยำในไต้หวัน โรงพยาบาลจางฮวาคริสเตียนประสบความสำเร็จอย่างมากในการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมการดูแลสุขภาพระหว่างไต้หวันและประเทศไทย เพื่อผนึกกำลังบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ที่เคยมาอบรมกับโรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียน โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียนได้สร้างกลุ่ม Facebook ที่มีชื่อว่า CCH Alumni ในกลุ่ม Facebook นี้ บุคลากรทางการแพทย์จากประเทศต่างๆ แบ่งปันประสบการณ์ในการทำงาน รวมถึงผลการศึกษาที่ผ่านมา เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียนได้จัดงานประชุม และกิจกรรมเวิร์กช็อปทางด้านอุตสาหกรรมการแพทย์ รวมถึงการวิเคราะห์อุตสาหกรรมการแพทย์ของประเทศไทย กลยุทธ์ e-health รวมถึงเทรนด์ของการพัฒนา เพื่อช่วยผู้ผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ของไต้หวัน ในการสำรวจโอกาสทางธุรกิจด้านการดูแลสุขภาพในประเทศไทย และอุทิศตนเพื่อบูรณาการอุตสาหกรรมการดูแลสุขภาพและการแพทย์ เพื่อส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ ระหว่างไต้หวันและประเทศไทย โรงพยาบาลจางฮวาคริสเตียนได้จัดสัมมนาให้ความรู้ด้านสุขภาพ
里面都会有提到，然后其实现在我们大部分。
การให้คำปรึกษาผ่านระบบการแพทย์ทางไกล และการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่เป็นมิตรกับชาวมุสลิม ตั้งแต่ปี 2018 โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียนได้ลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือกับโรงพยาบาล หน่วยงานภาครัฐและเอกชนของไทย รวมถึงสถาบันการศึกษา และภาคอุตสาหกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว และส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมอุตสาหกรรมการแพทย์ ส่งเสริมการยกระดับทักษะของบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงการส่งต่อผู้ป่วยต่างชาติ ให้เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียน สำหรับทุกปี โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียน ได้จัดงานประชุมการดูแลสุขภาพอัจฉริยะไต้หวันไทยที่ประเทศไทยเป็นประจำทุกปี พร้อมเชิญผู้เชี่ยวชาญมาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการแพทย์อัจฉริยะ การรักษาแบบแม่นยำ และเวชศาสตร์ฟื้นฟูสภาวะเสื่อม นอกจากนี้เรายังเชิญผู้ผลิตให้มาสาธิตผลิตภัณฑ์ของไต้หวัน ที่ใช้นวัตกรรมล้ำสมัยและมีคุณภาพสูง เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับทุกฝ่าย โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียนนำทีมผู้ผลิตอุปกรณ์การแพทย์อัจฉริยะจากไต้หวัน เข้าร่วมงาน Medical Device อาเซียนและไต้หวันเอ็กโปที่ประเทศไทย เพื่อจัดแสดงอุปกรณ์การแพทย์อัจฉริยะล่าสุดของไต้หวัน พร้อมมองหาโอกาสสร้างความร่วมมือทางธุรกิจ เพื่อสาธิตการทำงานของอุปกรณ์การแพทย์อัจฉริยะของไต้หวัน ในการให้บริการทางคลินิก โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียนได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลพันธมิตรในประเทศไทย จัดตั้งจุดสาธิตการดูแลสุขภาพอัจฉริยะต่างๆ ตามความต้องการของแต่ละที่ อาทิจุดสาธิตหอผู้ป่วยอัจฉริยะที่โรงพยาบาลธนบุรี จุดสาธิตการให้คำปรึกษาด้านการแพทย์ทางไกลที่โรงพยาบาลโอเวอร์บรุก ด้วยการจัดตั้งจุดสาธิตเหล่านี้ทำให้เราประสบความสำเร็จในการแนะนำระบบและผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพอัจฉริยะของไต้หวันให้กับประเทศไทย ในอนาคตด้วยการสนับสนุนจากรัฐบาล โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียน จะเพิ่มการระดมทรัพยากร เพื่อผลักดันจุดแข็งด้านการดูแลสุขภาพของไต้หวันสู่ประเทศไทย และประเทศพันธมิตรตามนโยบายมุ่งใต้ใหม่